ขอต้อนรับ การส่งไป ให้พรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ตาม ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย3 กิโลร้อยเนี่ยยอมรับไม่ได้หรอกครับเพราะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนก็สูงนั่นแล้วพี่น้องลำบากนะครับก็ตั้งเป้าไว้อย่างน้อยก็ต้องเท่ากับที่สมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นก็ต้องสัก80 บาทตั้งเป้านะครับจริงๆแล้วภาคอุตสาหกรรมยางเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้จังหวัดสงขลาเองก็เป็นจังหวัดที่มี GDP สูงสุด นะครับเรื่องของยางเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถึงแม้พรรคเพื่อไทยเองเรายังไม่มีสสที่นี่เลยสักคนหนึ่งเนี่ยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยตั้งใจ เราตั้งใจที่จะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน รัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทยเราจะสนับสนุนให้มีการใช้ยางแปรรูปให้มากขึ้น ถ้าเกิดมีการใช้ยางมากขึ้นในการทำ วัสดุต่างๆความต้องการของยางก็จะสูงขึ้นความต้องการยางสูงขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้น ผู้นำจากพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าท่านอาจารย์ไกรเสม หรือว่าน้องอุ๊งอิ๊งคุณแพทองธาร ถ้าเราได้รับเลือกรับความไว้วางใจจากพี่น้องทั้งประเทศ ให้มาเป็นผู้นำ การที่เราจะเดินทางไปค้าขายในทั่วโลก เรามีความมุ่งมั่นครับ ว่าเราตั้งใจจริง